วันนี้นะคะทางคุณละพีภูลพาณิชย์หรือพี่แม็กซ์นะคะ ผู้จัดการภาค Elite หกค่ะ จะมาให้ความรู้นะคะคุยแค่แกะเกาเรื่องต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ เรื่องของ iSmart Recruit by Online Marketing ภาคสองค่ะ พี่แม็กมาหรือยังคะ ขอเชิญพี่แม็กเลยค่ะ
ครับครับ ก็ขออนุญาตต่อจากครั้งที่แล้วโดยการย้อนกลับไป ที่เดิมก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของออนไลน์วันนี้เราก็มาอาจจะต้องใช้เวลา สามสิบ นาทีนี้มาคุยกันในเรื่องของออนไลน์นะครับ เอ่อต้องบอกงี้ครับเรื่องออนไลน์เป็นเรื่องเรื่องไม่ไกลตัวแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่
พี่แม็กเหมือนไมวีดอะค่ะ มีเครื่องสองเครื่องอยู่ด้วยกันไหมคะ สามเครื่องขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่สองนะคะ สามไม่ได้ค่ะพี่แม็ก
โอเค ได้ปะตอนนี้ได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้แล้วได้แล้วแม็ก
ดีแล้วค่ะโอเคค่ะ
เออ
อ่าโอเค ครับคืออย่างที่บอกมันใกล้ตัวมากคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าหลายหลายครั้งที่ไปคุยเรื่องนี้มาก็จะเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือความกลัวที่มันเกิดขึ้นคือปัญหาที่เจอตอนนี้นะครับหนึ่งก็คือส่วนใหญ่คนที่ไม่กล้าทำออนไลน์ต้องบอกว่าตั้งแต่พี่ต่อพูดมานะครับออนไลน์นี่มันใกล้จริงๆนะมันใกล้แต่คำว่าออนไลน์แต่ละคนเนี่ยอาจจะจะมีนิยามที่ต่างกันแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือปัญหาก็คือว่าหนึ่งคือเรื่องของอายุหลายคนจำกัดความยากมันด้วยอายุเนาะบางบางทีพออายุสามสิบขึ้นไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยออนไลน์มันยากเกินไปอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆไม่เกี่ยวกับอายุนะฮะเรื่องออนไลน์บางคนกลัวเรื่องเทคโนโลยีนะครับซึ่งมันอาจจะมีปมฝังใจตั้งแต่ในอดีตเคยไปกดคอมพิวเตอร์แล้วเครื่องพังอะไรแบบนี้ก็กลัวเรื่องออนไลน์เรื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับออนไลน์ผมกำลังบอกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องล้ำสมัยนะฮะออนไลน์ มันเป็นเรื่องร่วมสมัยแต่วันนี้ถ้าเราไม่ยอมร่วมสมัยกับมันเรายังคิดว่าออฟไลน์ร่วมสมัยอยู่ไม่ใช่เลยนะครับอนาคตออฟไลน์อาจจะกลายเป็นเรื่องล้าสมัยไปก็ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องเริ่มเรียนรู้และก็ตื่นตัวกับเรื่องนี้มากขึ้นโดยเฉพาะออนไลน์ที่มาเกี่ยวกับในงานประกันผมขออนุญาตพูดเป็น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  part ของผมนะมันมีสอง part part ที่ใช้เทคโนโลยีในการทำเรื่องกระบวนการขายนั่นคือ part ออนไลน์เช่นทำ digital face to face การส่งงานการส่งแอปพลิเคชันต่างๆให้ลูกค้านั่นก็เรียกว่าออนไลน์ฮะแต่ผมกำลังจะพูดในเรื่องของ digital marketing ออนไลน์นะฮะคือการทำธุรกิจประกันกับออนไลน์กับระบบออนไลน์นะครับซึ่งมันแบ่งเป็นสอง part ออนไลน์มันใหญ่มากเนาะคราวนี้เรามาเจาะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่เราสามารถใช้ทำงานกับลูกค้าหาลูกค้าเก็บลูกค้า ซี อาร์ เอ็ม กับลูกค้าได้นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยบริษัทเขาก็ทำของเขาอยู่เราก็สามารถทำของเราเองได้นะครับขออนุญาตแชร์หน้าจอแบบนี้นะฮะ ติ้ง ครั้งที่แล้วเราคุยค้างกันเอาไว้ในเรื่องของ ร้านประกันออนไลน์แต่คราวนี้ผมขออนุญาตกลับมาที่เรื่องนี้นิดนึงนะครับเอาละฮะอย่างนี้ครับ ผมขออนุญาตพวกเราเห็นหน้าจอกันไหมครับผมผมไม่เห็นใครเลย
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
เห็น
ผมขอเริ่มอย่างนี้เลย ผมขอพูดถึงในมุมของที่ ออฟไลน์ไม่สามารถทดแทนออนไลน์ได้เอาอย่างนี้ด้วยกันเพราะว่าจริงๆออนไลน์กับออฟไลน์มันเป็นโลกคู่ขนานเนาะมันควรจะไปด้วยกันและมันไปด้วยกันได้จริงๆแต่มีบางเรื่องสำหรับผมนะฮะนี่ประสบการณ์ส่วนตัวมันมันแทนกันไม่ได้เลยนะฮะผมเอาภาพนี้มาให้ดูขออนุญาตนะครับ ภาพนี้คือที่ผมขีดเส้นสี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับก็คือเรื่องของ recruit เคยได้ recruit อันดับสอง of the year ของทัพตอนสมัยเป็น supervisor ปีนั้น recruit ได้ยี่สิบกว่าโค้ชครับ เล่าเรื่องนี้เพราะอะไรครับในยี่สิบกว่าโค้ชผมไม่ได้ recruit คนเดียวครับก็มีผมกับน้องๆสมมุติว่าแบ่งคนละครึ่งนะฮะคนละสิบโค้ชแล้วกันการที่ผม recruit สิบโค้ชได้เนี่ยแปลว่าผมต้องเจอคนอย่างน้อยยี่สิบคนฮะนี่คือสถิติปกติฮะทั้งปีผมส่วนตัวนะเจอยี่สิบคนนะฮะเจอยี่สิบคนนี่คือเยอะที่สุดในชีวิตและก็ดีที่สุดในชีวิตที่เคยทำได้คือปีสองพันสิบเอ็ดฮะผมให้ดูกฎแปดไม่เท่ากับแปดนิดนึงนะฮะขออนุญาตเปิด อีกหน้าจอหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวพอเราดูกฎนี้เราจะรู้ว่าออนไลน์จริงๆแล้วเนี่ยมันมันช่วยเราได้เยอะแล้วก็ผมจะคุยในมิติของว่าออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะไม่ได้ยากเลยไม่ได้ยากเดี๋ยวผมจะเล่าให้ไม่ยากด้วยนะฮะอ่ะพวกเราดูภาพนี้ครับ ผมขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะครับ ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับผมไปชวนคนใช้คำว่าชวนคนเนาะไม่ใช่ออกรหัสผมตีว่ายี่สิบคนก็พอนี่คือดีสุดแล้วนะในชีวิตคือดีที่สุดแล้วนะฮะยี่สิบคนนะครับปรากฏว่าผมก็จะบอกว่าอย่างนี้ครับใน ในปีสองพันยี่สิบเอ็ด ผมชวนได้ยี่สิบคนต่อปีนี่คือดีที่สุดแต่อย่างนี้ครับแปดเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงเดือน เมษาที่ผ่านมานะฮะคือแปดเดือนผมเขียนเลขแปดไว้เนาะสมมุติว่าในแปด แปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมทำออนไลน์นะผมไม่ทำออฟไลน์เลยนะฮะออนไลน์อย่างเดียวผมชวนคนมาได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบคน ชวนคนนะฮะคำว่าชวนของผมแปลว่าอะไรฮะชวนของผมคือ น้องสนใจแล้วนะฮะมีการสัมภาษณ์มีการทำแบบสอบถามตันคาฮอเรียบร้อยแล้วนี่เรียกว่าชวนเนาะออกรหัสนั่นอีกเรื่องหนึ่งผมชวนมาได้หนึ่งร้อยหกสิบคนในช่วงแปดเดือนที่ผ่านมาหลักฐานมีพร้อมฮะนะฮะยื่นปปชมาตรวจสอบได้นะครับผมกำลังจะบอกอะไรครับ ผมกำลังจะบอกว่าในอดีตที่ผมทำออฟไลน์ผมเคยชวนคนได้เยอะที่สุดคือยี่สิบคนต่อปี ยี่สิบคนต่อปีผมก็เลยเอาตัวเลขหนึ่งร้อยหกสิบตั้งถ้าผมหารด้วยนะฮะถ้าผมหารด้วยยี่สิบแปลว่าผมต้องใช้เวลา แปดปีนะฮะ แปดปีในการที่จะชวนคนหนึ่งร้อยหกสิบคน นะฮะแปดปีผมก็เลยได้สูตรตัวนี้ออกมาว่าแปดเดือนที่ผมทำออนไลน์เรื่องการตลาด digital marketing เท่ากับผลลัพธ์ที่ผมต้องทำออฟไลน์แปดปีฮะนี่คือตัวที่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีอะไรบางอย่างที่ diff กันแล้วระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์มันไม่ใช่โลกคู่ขนานกันธรรมดาแล้วออนไลน์มันเริ่มจะส่งผลอะไรบางอย่างโดยที่ใช้องค์ความรู้ไม่เยอะเลย เสียงไม่เข้า เอาละเสียงผมไม่เข้าฮะ ได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินค่ะเจนนะ
อ่ะตอนนี้เข้าแล้วยัง อ่ะเข้าเนาะพี่ตุ๊พี่พูดเนาะเข้าเนาะ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ขอบคุณมากครับโอเคคราวนี้เนี่ยผมก็จะบอกว่าเนี่ยฮะแปดเดือนเท่ากับแปดปียังไม่พอยังไม่จบแค่นั้นยังต้องการพิสูจน์ต่อนี่แปดเดือนที่พิสูจน์มาอย่างเดียวนะนั่งอยู่ที่บ้านพิสูจน์อย่างเดียวทุกคนก็คงพิสูจน์นี่คือตัวเลขที่เริ่มส่งผลออกมาให้เห็นว่า onboarding ขอโทษจริงๆนะฮะอันนี้ผมไม่ได้เอามาตั้งใจมาอวยตัวเองนะครับเพิ่งเห็นตัวเลขเมื่อวานภรรยาบอกตัวเลขที่ถูกส่งเข้าไปใน onboarding ก็เริ่มส่งผลมันมันจะกระทบหมดนะฮะ มันจะกระทบหมดและทั้งหมดเนี่ยไม่เจอตัวกันไม่ต้อง recruit ไม่ต้องเห็นหน้ากันไม่ต้องทุกวันนี้ก็ไม่เห็นหน้าตัวแทนแล้วก็ไม่รู้เป็นใครคราวนี้อย่างอย่างที่บอกครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเจออย่างนี้มันอันตรายมันไม่น่ากลัวหรอกมันต้องค่อยๆไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้นะผมอาจจะอาจจะเป็นหน่วยกล้าตายทดลองทำอยู่ก็ได้นะครับดูตัวต่อมาครับนี่คือ ไอ ดี Code ฮะ ไอ ดี Code ที่พวกพี่เห็นในหน้าจอนี่คือเลขยี่สิบถูกต้องไหมฮะแต่ด้านขวาของจอพวกเราเห็นยาวๆนั่นคืออีเมลที่ส่งมากับบริษัทนะครับส่งมาบอกว่าข้อมูลที่คุณส่งเข้าไปในระบบเนี่ยมันจะเริ่มทยอยหมดอายุเลยนะฮะ นี่คือตลอดผมผมก็จะบอกว่าตลอดตลอดแปดเดือนที่ผ่านมาจริงๆมันมีมันมีเยอะมากเลยฮะมีคนให้เลือกฮะผมใช้คำนี้ก่อนแล้วกันนี่คือกระบวนการชวนคนเนาะส่วนเราจะเลือกคนที่ดีคนที่ไม่ดีคนที่อะไรอย่างเงี้ยเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่คือตัวที่เริ่มส่งผลผมก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าวันนี้พี่น้องเราสามารถ มีทรัพยากรในการคัดเลือกได้เยอะขึ้นในอดีตที่ผมบอกว่าผมเยอะแล้วคือปีละยี่สิบคนนี่คือเยอะแล้วนะและยี่สิบคนนี่ไม่ใช่ว่าดีทุกคนนะคัดไปคัดมาก็เหลือไม่กี่คนแล้วฮะนะฮะแต่คราวนี้เรามีเรามีเรื่องให้ทำมากขึ้นในเรื่องการบริหารและงานชวนนะครับ คราวนี้คำถามอย่างนี้ครับเรื่องนี้สำคัญกลับมาที่ออนไลน์พี่ครับวันนี้ผมเปรียบเทียบนิดเดียวเดี๋ยวพี่จะเห็นภาพว่าและเราจะทำยังไงและทำไงให้มันง่ายผมคงผมโชคดีครับผมมาตั้งแต่ยุคที่มีคอมพิวเตอร์ มีเว็บไซต์นะฮะยุคนั้นมีคอมพิวเตอร์มีเว็บไซต์แต่ผมไม่ทำเว็บไซต์เหตุผลเพราะว่ามันยาก ผมจบด้านคอมพิวเตอร์มาผมยังรู้สึกว่ามันยากแล้วผมก็ไม่ทะลุไปออนไลน์จนมาถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าเครื่องมือนี่มันง่ายมากนะฮะผมก็เลยเริ่มมาจับออนไลน์นะครับพวกเราครับย้อนกลับไปนิดเดียวครับวันนี้ทำไมต้องเป็นออนไลน์เหตุผลเพราะพฤติกรรมผู้บริโภคตอนนี้เปลี่ยนไปฮะ พฤติกรรมผู้บริโภคตอนนี้เปลี่ยนไปพวกเรารู้ไหมฮะนี่คือที่มาของการที่เราต้องมีออนไลน์แล้วมันจะเริ่มมาทดแทนเปลี่ยนไปแบบไหนฮะผมยกตัวอย่างแบบนี้ที่ครับช่วยตอบคำถามผมหน่อยนะครับถ้าย้อนไปสักสิบปียี่สิบปีที่แล้วนะฮะยุคที่ผมมาทำงาน เอ เอ ใหม่ๆถ้าพี่จะซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งพี่จะไปที่ไหนฮะ
ห้าง
โอ้ขอบคุณมาก
พันทิป พันทิป
โอ้โหนี่ฮะพันทิปฟอร์จูนหรือไม่ก็ ไอ ที City ไอ ที Mall ถูกไหมฮะนั่นคือกระบวนการซื้อสมัยก่อนเราก็จะหอบสังขารรีบไปพันทิปไปเดินหาเลยทั้งๆที่รู้อยู่แล้วนะบางทีว่าอยากจะซื้ออะไรแล้วก็เดินหาสุดท้ายหมดไปหนึ่งวันแล้วก็ได้โน้ตบุ๊กกลับมาบ้านเครื่องหนึ่งนะฮะใช้เวลาไปวันหนึ่งปัจจุบันฮะ เครื่องนี้ถูกซื้อโดย ใช้มือถือเครื่องเดียวฮะ ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถซื้อได้ซึ่งผมเอ่อที่ที่ยืนอยู่ด้านหน้านี่คือผมนะฮะเจ้าของบ้านนะฮะด้านหลังคือคนส่งของนะฮะเมื่อวานไปพูดให้พี่มดแดงฟังแกบอกว่าคนไหนเจ้าของวะ <laughs> นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวนี้เราซื้อของตอนหกโมงเย็นตอนสามทุ่มของมาส่งแล้วนี่คือพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปนะฮะนั่งช้อปปิ้งในออนไลน์แล้วคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เครื่องละห้าบาทสิบบาทแต่เครื่องสองสามหมื่นอย่างเงี้ยคนก็เริ่มกล้าซื้อในออนไลน์มากขึ้นผมก็จะบอกว่าวิกฤตเป็นเรื่องชั่วคราวครับโควิดเป็นเรื่องชั่วคราวแต่สิ่งที่มันถูก disrupt แน่นอนคือพฤติกรรมผู้บริโภคจะเปลี่ยนไปและไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมเพราะวันนี้ถ้าให้ผมเลือกไปเดินพันทิปเพื่อซื้อคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่ไปและผมก็เชื่อว่าทุกคนในห้องนี้ก็คงไม่ใช้วิธีนั้นเราก็คงใช้วิธี search หาในมือถือก่อนเพราะมันมีทุกอย่างถูกต้องไหมฮะเอาละฮะไปต่อนะครับต่อมาเมื่อพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนตอนนี้นะฮะพฤติกรรมบริษัทก็ต้องเปลี่ยนตามไม่ใช่เรานะบริษัทอยู่ไม่ได้ฮะบริษัทก็อยู่ไม่ได้เพราะถ้า เอ เอ ยังขายผ่านตัวแทน channel เดียวเนี่ยเราจะสู้ชาวบ้านไม่ได้นี่เราต้องเข้าใจฮะบริษัทเราต้องเติบโตแต่เป็นเรื่องดีนะฮะเปลี่ยนไปยังไงฮะสินค้าผมว่าน่าจะทุกตัวแล้วมั้งเมื่อก่อนใช้คำว่าแทบทุกตัวเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือลูกค้ามือถือคนไทยทั้งประเทศได้แล้วฮะ ตอนนี้ลูกค้าทุกคนอยากจะซื้อประกันสักตัวหนึ่งขอโทษนะครับสมัยก่อนโทรมาหาเรานะฮะเราไม่มีทางส่งแบบไปเลยจนกว่าจะได้เจอตัวถูกต้องไหมฮะพี่ส่งไปเดี๋ยวข้อมูลไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนลูกค้าบอกมันไม่เป็นไรเดี๋ยวฉัน search มือถือพวกเราจะทำไงฮะ เปิดเข้าไปในมือถือซื้อประกัน เอ เอ พี่ลองพิมพ์ตอนนี้เลยก็ได้ครับพี่จะเจอทุกอย่างที่ไม่มีเราอยู่ในนั้น <laughs> นี่คือเรื่องที่หนึ่งบริษัทขนของไปอยู่ในออนไลน์หมดแล้วฮะนะครับตัวต่อมาแม้แต่บริการนะฮะเมื่อก่อนเราบอกว่าเฮ้ยงานเราต้องบริการเดี๋ยวนี้ลูกค้าบริการตัวเองได้ฮะบริษัทส่งเลขาส่วนตัว iService ไปหาลูกค้าเรียบร้อยแล้วแต่มันดีตรงไหนกับเราฮะมันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นแต่เราต้องตามเรื่องเทคโนโลยีให้ทันนิดเดียวนะฮะให้ทันนิดเดียวตอนนี้ทุกบริการทุก service เอ เอ พยายามขนขึ้นออนไลน์หมดแล้วฮะ คำถามสุดท้ายสินค้าไปแล้วบริการไปแล้วแล้วพวกเราอยู่ที่ไหนฮะถ้าเรายังอยู่ที่เดิมผมถึงบอกนะครับการเป็นออฟไลน์ไม่ใช่เรื่องร่วมสมัยต่อไปมันจะกลายเป็นเรื่องล้าสมัยในอนาคตเร็วๆนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นออนไลน์ก็ไม่ใช่เรื่องล้ำสมัยครับมันเป็นเรื่องร่วมสมัยที่เราต้องเริ่มเรียนรู้ไม่ยากครับและที่สำคัญวันนี้ข้อดีคืออะไรรู้ไหมฮะทุกคน set zero เท่ากันฮะไม่ว่าพี่จะมาจากยุคไหนไม่ว่าพี่จะน้องเพิ่งเกิดพี่เพิ่งเข้ามาเริ่มงานพี่อยู่มาสามสิบปีทุกคน set zero เท่ากันและออนไลน์เทคโนโลยีปัจจุบันครับเขาทำมาเพื่อให้คนใช้ฮะสมัยก่อนทำออฟทำออนไลน์ทำทุกอย่างเทคโนโลยีมาเพื่อให้โปรแกรมเมอร์ใช้ แต่เดี๋ยวนี้เขาทำให้คนแบบเราใช้ฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยง่ายนะฮะเอาละฮะผมก็เลยสรุปแบบนี้ครับก่อนที่จะเข้าร้านออนไลน์นะฮะ สถานการณ์นะครับเริ่มทำให้เรารู้ว่าถ้าเราไม่ทำออนไลน์ฮะไม่ใช่แค่ธุรกิจเราในหน่วยนะฮะจะแข่งขันกับคนอื่นไม่ได้แต่เราอาจจะไม่เหลือที่ยืนก็ได้เหตุผลเพราะแบบนี้ครับออนไลน์มันเก่งสองเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจในมุมมองผมนะฮะหนึ่งมันเก่งในเรื่องการหาคนใหม่ได้มันหาตลาดมันหาพื้นที่มันหาโอกาสใหม่ๆได้ในออนไลน์ในมือถือนั่งเล่นมือถือเหมือนที่ผมนั่งเล่นมือถือแปดเดือนผมมีตัวแทนมาสมัครกับผมเนี่ยมีคนมาสมัครเป็นตัวแทนผมหนึ่งร้อยหกสิบที่คัดแล้วนะฮะคือหนึ่งร้อยหกสิบคนนะฮะ นี่ฮะมันมันมันอยู่ในมือถือนะครับต่อมาผมก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเรามันหาคนใหม่ได้มันยังรักษาคนเก่าได้ แปลว่าอะไรครับพี่ครับถ้าวันนี้ลูกค้าพี่ที่อยู่ในมือพี่ยังมั่นใจว่าพี่ยังบริการแบบถึงเนื้อถึงตัวได้ดีอยู่นะฮะวันนี้ความคิดนี้อาจจะต้องถูก disrupt เร็วๆนี้เพราะอะไรฮะเพราะลูกค้าเราจะถูกกัดกร่อนจากมือถือนี่เหมือนกันฮะเพราะอะไรบางทีแล้วลูกค้าก็เกรงใจพี่เป็นไหมลูกค้าเกรงใจตัวแทนเนาะอุ้ยตายแล้วเก็บเบี้ยไม่กี่บาทเองฉันไม่อยากจะไปหาตัวแทนไม่อยากจะไปรบกวนเขาเลยเขา รายใหญ่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าเปิดเองฮะพี่รู้ไหมทันทีที่เขาเปิดมือถือความน่ากลัวเกิดขึ้นทันทีเลยเพราะจะมีตัวเปรียบเทียบมีคู่แข่งมีทุกอย่างอยู่ในนั้นฮะเห็นไหมจะพูดว่ามันน่ากลัวมันก็น่ากลัวนะเพียงแต่เราต้องรู้ทันถ้าเรารู้ทันเราจะทำเรื่องนี้ง่ายนะครับโอเคมาดูกันต่อ ก่อนที่จะไปถึงร้านประกันออนไลน์ผมขอพูดถึงเรื่อง Sellcology นิดหนึ่ง <laughs> อันนี้มาประยุกต์เองปกติมัน psychology แล้วเป็นจิตวิทยานะแต่นี่คือจิตวิทยาการขายครับปกติการขายไม่ว่าจะเป็นยุคออฟไลน์ออนไลน์หลักการพื้นฐานเหมือนเดิมฮะวันนี้คนจะถูกซื้อของสักชิ้นหนึ่งเหมือนผมจะไปซื้อคอมพิวเตอร์ก็ถูกกระตุ้นฮะถูกกระตุ้นด้วยด้วยพี่ต่อ <laughs> พี่ต่อเคยกระตุ้นให้ผมซื้อ iPad ถูกกระตุ้นด้วย เรื่องต่างๆที่มันอยู่รอบตัวอะไรแบบนี้มันก็ต้องถูกกระตุ้นนักขายก็เป็นต้องเป็นนักกระตุ้นลูกค้าก็เป็นฝ่ายถูกกระตุ้นนี่คือปกตินะครับและก็หลังจากเราถูกกระตุ้นนะฮะผมตอนที่จะซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อ iPad ผมก็ต้องไป search หาข้อมูลเป็นเรื่องปกติไม่ใช่มาบอกให้ประกันดีซื้อสิแล้วซื้อเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีแบบนั้นแล้วครับนะฮะก็ต้องไปหาก่อนดียังไงอ่ะดีแบบไหนอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องหาข้อมูลหาข้อมูลแล้วค่อยตัดสินใจซื้อในอดีตยุคก่อนนะครับถูกกระตุ้นด้วยอะไรครับอ๋อแน่นอนครับถ้าในอดีตถ้าไม่เพื่อนบอกเพื่อนแนะนำก็เปิดทีวีดูเปิดหนังสือพิมพ์อ่านเปิดนิตยสารดูมีแค่นี้ฮะสื่อเราเข้าไม่ถึงสื่อฮะเพราะฉะนั้นการขายในอดีตเราเลยจำเป็นต้องกระตุ้นแบบ one on one ไงเราต้องเจอตัวเท่านั้นมันถึงจะกระตุ้นกันได้เพื่อให้เกิดการซื้อขายนะฮะแล้วก็หาข้อมูลในอดีตลูกค้าหาข้อมูลยังไงครับเหมือนที่พูดตอบเมื่อกี้ครับจะซื้อคอมพิวเตอร์ไปพันทิปไงฮะก็ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปหาอาแปะไปหาอาม่าอาซ้ออาอึ้มนะฮะแต่ปัจจุบันหาข้อมูลกันยังไงฮะก็เปิดมือถืออีกแล้วและซื้อในอดีตไปยังไงฮะก็ต้องเดินทางไปซื้อตามที่ต่างๆที่มันเรียกว่าแหล่งซื้อขายแต่ปัจจุบันก็อยู่ในมือถืออีกแล้วเห็นไหมฮะทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์มือถือแล้วคำถามสุดท้ายที่ผมกลับมาถามพวกเราครับเราอยู่ที่ไหน ทำยังไงลูกค้าจะเจอเราภาษานักการตลาดที่เขาชอบพูดกันสวยๆเนาะต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ผมก็เคยมีตัวตนบนโลกออนไลน์ในอดีตนะครับผมเปิดเพจตั้งแต่ปีสองพันสิบกว่าแล้วครับ ผมก็บอกผมมีตัวตนแล้วไงก็ไม่มีใครซื้อประกันเราเลยไม่มีใครมาสมัครกับเราเลยทำไม่เป็นฮะ เพราะตอนนั้นมันยังทำยากต้องใช้คำนี้เนาะแต่ปัจจุบันง่ายและผมกำลังจะมาเฉลยวันนี้ครับโดยการทำการตลาดผ่านร้านประกันออนไลน์ติดอาวุธให้ตัวแทนใช้คำนี้เลยนะฮะติดอาวุธให้ตัวแทนไม่ใช่เราคนเดียวแล้วนะเพราะว่าตอนที่ผมคิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ใช่พูดจะเป็นศาสตราจารย์เลยเนี่ยตอนที่ผมทำเรื่องนี้ขึ้นมาตอนนั้นคิดคิดเรื่อง recruit ผม recruit มาหนึ่งร้อยหกสิบคนพวกเราเคยได้ยินคำว่าคัดทิ้งใช่ไหมฮะ คัดทิ้งไปเรื่อยๆโทษทีฮะ โอ้ย แล้วทำไมต้องพูดเร็ว speed ขนาดนี้โอเค
เหลือสิบห้านาทีนะคะ
พอเราคัดทิ้งคัดทิ้งคัดทิ้ง โอเคเกิดความเสียดายคัดทิ้งแล้วเกิดความเสียดายเพราะอะไรฮะที่เราทิ้งไปบางทีก็ของดีผมก็เลยต้องสร้างอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนาะออนไลน์มันเก่งสองเรื่องเรื่องแรกหาเข้าเรื่องที่สองรักษาไว้กฎการตลาดหมายเลขเจ็ดกฎการตลาดหมายเลขเจ็ดไม่เกี่ยวกับออนไลน์ไม่เกี่ยวกับขายประกันคือการตลาดหมายเลขเจ็ดการกระตุ้นพวกเราจำได้ใช่ไหมครับนักการตลาดเชื่อกฎหมายเลขเจ็ดแปลว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเห็นบ่อยๆอย่างน้อยเจ็ดครั้งอารมณ์ซื้ออารมณ์อยากซื้อจะเกิดขึ้น การ recruit คนการชวนคนก็หลักหลักการเดียวกันฮะวันนี้เราชวนวันนี้ไม่มาชวนพรุ่งนี้ไม่มาชวนไปเรื่อยๆพวกเราเคยได้ยินไหมเพื่อนไปบ่มให้เสร็จแล้วเราตามไปเก็บอะอารมณ์อย่างนั้นเลยเขาเรียกว่ากฎการตลาดหมายเลขเจ็ดผมก็เลยสร้างร้านประกันออนไลน์ขึ้นมาเพื่ออะไรฮะเพื่อหนึ่งหาลูกค้าใหม่เข้าสองเก็บลูกค้าเก่าไว้เพื่อสร้างกฎการตลาดหมายเลขเจ็ดกระตุ้นเข้าไปเรื่อยๆกระตุ้นเข้าไปเรื่อยๆอยู่ในนี้นะฮะคราวนี้ตัวนี้มันมีมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งร้านประกันออนไลน์เนื่องจากว่า ออนไลน์ตอนนี้ที่ผมใช้นะครับเครื่องมือที่ผมใช้ผมใช้อยู่สามตัวหนึ่ง Search Engine ตัว Google นะฮะแต่ Google นี่ผม search สู้ไม่ไหวจริงเพราะเนื่องจากว่าถ้าอยากให้ลูกค้าเจอเราเป็นคนแรกๆของหน้า Google Search นะฮะใช้เงินเยอะแล้วใช้เวลาใช้ทรัพยากรเยอะผมผมรู้ว่าผมทำได้แต่ผมรู้สึกว่าทำแบบนี้แล้วน้องๆผมทำไม่ได้ผมก็จะไม่ทำและไม่จำเป็นต้องใช้มันด้วยต่อมาตัว Facebook Facebook นี่คือตัวพระเอกผมเลยในอดีตผมใช้ Facebook ในการ recruit คนนะครับที่บอกว่าได้มาหนึ่งร้อยหกสิบคนเนี่ยก็มาจาก Facebook แต่ตัวนี้ก็ต้องใช้เงินฮะใช้เงินและใช้เวลาค่อนข้างเยอะและใช้ความรู้เยอะเอาเวลาไปขายประกันดีกว่า <laughs> นะคือผมรู้สึกว่ามันยากแต่มันมันถ่ายทอดยากด้วยนะครับพี่ๆหลายคนน่าจะทราบดีตัวที่สามแต่สองตัวนี้ความความความ ความไม่เก่งของมันคือความน่ากลัวของมันคืออะไรรู้ไหมฮะทันทีที่เราไปอยู่ใน Facebook หรืออยู่ใน Google ทันทีที่ลูกค้า search เรามันจะเอาชาวบ้านไปด้วย เช่นลูกค้าอยากสมัครตัวแทนแล้วผมทำ keyword สมัครตัวแทนไว้ลูกค้าจะไม่ใช่เห็นผมคนเดียวฮะจะเห็นคู่แข่งเห็นเพื่อนบ้านเห็นทุกอย่าง นี่คือความน่ากลัวของระบบเปิดมันเจอเราง่ายก็จริงแต่มันพาลูกค้าและพาคู่แข่งเราไปด้วยโอ้ยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ตัวแทนเราอันตรายเกินไปตัวแทนเราอาจจะเก่งสู้ชาวบ้านไม่ได้เราสร้างระบบปิดขึ้นมาดีกว่าคือระบบ LINE OA คือ LINE Official Account อยู่ในร้านประกันออนไลน์ร้านนี้มีอยู่ด้วยกันสี่ฟีเจอร์ครับสี่ฟีเจอร์นะครับโทษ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 สี่ฟีเจอร์นะครับฟีเจอร์แรกนะครับฟีเจอร์แรกคือในร้านนี้ในมือถือนี่อยู่ในมือถือนะครับในมือถือเรานะครับทันทีที่ลูกค้าเปิดมือถือเรานะครับลูกค้าจะเจออะไรครับเจออย่างนี้ครับ พี ซี พี ซี ประจำร้านจะคอยต้อนรับลูกค้าแทนเราแม้เราจะไม่อยู่ปกติเวลาลูกค้าทักมาแล้วเราไม่อ่านหรือเพื่อนทักมาเราไม่อ่านเพื่อนหงุดหงิดไหมฮะเฮ้ยแม่งทักไปตั้งนานไม่ไม่อ่านกูเลยวะอย่างเงี้ยถ้าเป็นลูกค้าถ้าเป็นเพื่อนพอทนเนาะแต่ถ้าเป็นลูกค้าทนไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นทันทีที่ลูกค้าเข้ามาในร้านประกันออนไลน์ของเราลูกค้าจะเจอสี่ฟีเจอร์ฟีเจอร์แรกซื้อประกันไม่ใช่ซื้อประกันฮะมีข้อมูลประกันให้ศึกษานะครับมีข้อมูลประกันให้ศึกษาพวกเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้าไปลองชมร้านดูได้นะครับนะฮะเข้าไปชมร้านแต่ถ้าเข้าไปแล้วรบกวนกดเก้าเก้าให้ผมด้วยนะครับในภาษาออนไลน์ของผมเนี่ยเรียกว่าเก้าเก้าคือคำอวยพรเฮงๆปังๆรวยๆนะครับช่วยกันอวยพรหน่อยนะครับสแกนที่หน้าจอนะครับเข้าไปดูในร้านเราจะเห็นฟีเจอร์หนึ่ง สินค้าประกันที่เป็นตัวกระแสบริษัทนะครับเป็นตัวที่ขายดีของบริษัทบริษัทใช้ทำการตลาดนะครับไม่ได้มีทุกตัวเพราะต้องมีให้ลูกค้าถามฮะมีทุกตัวเดี๋ยวลูกค้าไม่ถามฮะจำเรื่องกฎการกระตุ้นได้ใช่ไหมฮะเออมีให้ลูกค้าสงสัยมีให้ลูกค้าถามตัวที่สองเรื่องการสมัครตัวแทนความช้ำใจบางทีลูกค้าเราไปซื้อประกันคนอื่นเราว่าเราช้ำเลยเนาะแต่พวกเราครับลูกค้าเราไปเป็นตัวแทนกับคนอื่นช้ำกว่าเชื่อผมสินะฮะเพราะจะไปเป็นลูกค้าคนอื่นเรายังไปขายกลับมาใหม่ได้แต่ถ้าไปเป็นตัวแทนคนอื่นแล้วยาวชัยฮะเพราะฉะนั้นในฟีเจอร์ในร้านเราก็จะมีบอทเป็นบอทนะฮะเป็นบอทเราไม่ได้ทำเองนะบอทจะคอยแนะนำว่าถ้าสนใจเป็นตัวแทนมีข้อมูลหนึ่งเป็น เอฟ เอ เป็น แอล เอ เป็น เอฟ เอ Prime มีให้เขาศึกษาคนสมัยนี้ชอบศึกษาข้อมูลพวกเราอย่าปิดกั้นนะเรายิ่งปิดเขายิ่งหนีนะฮะ แต่นี่คือระบบไลน์ดียังไงครับถ้าเข้ามาศึกษาในร้านเราเขาจะไม่เห็นคู่แข่งฮะเขาจะอยู่ในระบบปิดที่เราสร้างเอาไว้นะฮะและและพอเราเขาอยู่ในระบบปิดเขาจะไปไหนล่ะครับมันดีคืนดีนะครับลูกค้าของตัวแทนอารมณ์อยากจะเป็นตัวแทนขึ้นมาบ้างบางทีเขาไม่ถามตัวแทนเราฮะเขาเจอใครก็ไม่รู้พอเขาไปถามคนอื่นเขาก็ไปคนอื่นนะฮะโอกาสก็เป็นไปได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าลูกค้าเคยรู้ว่าเฮ้ยตัวแทนคนนี้เคยเปิดร้านไว้มีร้านประกันออนไลน์อยู่ในไลน์มือถือไว้ฉันอยากเป็นตัวแทนเข้าไปดูหน่อยซิจำได้ว่าเคยมีฟังก์ชันนี้เขาเข้าไปเจอแล้วเป็นไงฮะก็สามารถดิวกันต่อได้และ ไอ ดี Food ก็จะถูกลิงก์อยู่ในไลน์นี้เลยเช่นเดียวกันพวกเราลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับมันจะมีทุกอย่างให้เราลองเล่นไม่มีความลับนะฮะแล้วก็จะมี พี ซี ผมคอยต้อนรับอยู่นะฮะก็คุยกับเขาสุภาพสุภาพนะครับโอเคต่อมา